เอ้ย <laughs> อย่าเจ็บบาด สวัสดีครับ ทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากิน เสือเกลือขี้ตม <laughs> มา สิกินบ่เบิดมื้อนั้นนะพี่น้อง อีกี่มันกวน <laughs> มาเอามาก้อยแบบ ก้อยเสือร้องไห้ ว่าง่ายโลด หมอห้ามกินข้าวเหนียวเด้อมื้อนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย ผมสิไปหาหมอ เพิ่นว่าไขมันอีหยังนี่หลาย คนธรรมดา 200 ผม 500 เหยียบขีดแดงแล้วเพิ่นว่า ให้งดข้าวเหนียวกับพวกแอลกอฮอล์ก่อน ผมก็สิทื่นกับอันนี้แล้วบัด ข้าวจ้าวนี่ละ <laughs> มาลองเบิ่งดิ มันเป็นจั่งใด ปั่นเอาจักหน่อยนะพี่น้อง มา มาแซ่บๆ กันพี่น้องมา โอ้ย ลำบากเนาะชีวิตนี่ ได้อยู่ ได้อยู่ แซ่บเสยก่อนแม่มา พอได้อยู่ ต้องปรับสภาพเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดคลิปนี้แบบ ง่ายๆ กินแต่ข้าวเหนียว โรคเจ้าของหลาย นี่ ปั้นเอา <coughs> ได้คือกัน หุงแบบแห้งๆ เอา คุยบ่ได้หลาย นี่แหละพวกอาหารการกินเฮาก็สำคัญ จั่งพวกเฮ็ดคลิปคือจั่งพวกผม เสี่ยงต่อทุโลก โอ้ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย แนวใดล่ะบาด อีพ่อเอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย เป็นแนวนี้วะ เดี๋ยว เอาใหม่ ใส่ซ้อนชนเอาเลย โอ้ ยากแท้ หัว กินแบบคนศรีสะเกษสุรินทร์เหมือนกัน เพิ่นก็กินได้คือกันตั๊ว มันยากเด้อ เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าเจ็บบาด ของข้าว ข้าวเจ้า ได้อยู่ นี่ล่ะพี่น้อง สิเป็นเอฟซีบางท่านบอกว่า กินก็บ่เบิด มากินโซ่ กิน พอให้กินเบิ่ง กินข้าวแซ่บแหม บ่ได้มากินแบบหลวงกินหลาย แบบพอกินข้าวอิ่มข้าวแซ่บแหม เป็นหยังมามันบ่คุ้มค่า <laughs> ว่าง่ายโลด สมัย 5 ปีที่แล้ว มันบ่ค่อยมีเด้คลิป พวกเฮ็ดคลิปกินจุ กินเบิดกินหลาย ส่วนมากก็มีพวกกินแบบบ้านๆ เฮา ก้อยลาบแบบธรรมชาติ หาหน่อหาหนูกินข้าวแลงซุมกันจั่งซี้ คนก็มักเบิ่งเด้แต่กี้ บาดหลังๆ มามันมีกินจุ กินจุอะ กินหลาย คนก็เลยเอาไปเปรียบเทียบใส่กันว่า ต้องกินให้ได้คือเขา ไก่สี่ห้าตัว เนื้อเป็นโล 2 โล โอ้ย เลยกลายเป็นว่า คอนเทนต์เฮาก็บ่ได้กินจุอยู่แล้วเนาะ พาพี่น้องกินอาหารแบบบ้านๆ บาดคนเฮ็ดหลายเข้าหลายเข้าบัดนี้ โอ้ ไอดอลผม เมื่อกี้ก็มีแต่ที่เบิ่งๆ แล้วมาเฮ็ดคลิป มีแรงบันดาลใจเฮ็ดคลิป อีสานพาสวด แล้วก็ยายนี่ แล้วก็ซุมยูทูบเบอร์ที่บ้านๆ หาหนูหาในอะ บ่าวมี ผมเบิ่งจั่งซั้นล่ะ ผมก็เลยเอามาปรับเฮ็ดคลิป ก็ได้มาเป็นทาทาเท่าทุกมื้อ ผมบ่ได้ว่า <laughs> กิน เอาเป็นเอาตาย ขนาดกินได้ส่ำนี้ยังโรคสามสี่โรคพุ้นนะพอ อย่ามาว่ากันนะพี่น้อง อธิบายให้ฟัง ความสามารถไผความสามารถมัน แต่ผมกินได้ส่ำนี้ เขามาบอกผมว่าให้กินเบิด กินบ่เบิด เอาตามมีตามเกิดแล้ว แซ่บ กินกับเจ้าแซ่บเต็มเนาะ เยอะ ของทา นั่นล่ะ หมาก็ฮ้องพ่อหมา กินกับเจ้าได้เนาะ บ่ได้ซีเรียส พักข้าวเหนียวซะก่อน มันหลายเด้อล่ะ คันเทน่า แซ่บคือกันพี่น้อง อ่ะ ไปแล้ว ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ